ครับผม YouTube หัดทำเกษตรยามว่างและ YouTube ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับผม วันนี้ ออกหาล่าเขียดโม่ตามเคยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ทุ่งนากันนะครับเพื่อนๆ อ้าวมาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ ก็เวลา6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เราไม่รีรอนะครับณช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เขียดเริ่มออกนะครับ ช่วงพลบค่ำนี่แหละนะครับ เป็นช่วงที่เขียดเริ่มออกมารับไอหมอกนะครับ เราจะต้องรีบหาณช่วงเวลานี้นะครับ ก่อนที่อากาศจะเย็นนะครับ ถ้าอากาศเย็นนะครับ เขียดเขาก็จะได้รับความชื้นแล้วเขาก็จะกลับเข้า ที่ซ่อนตัวของเขานะครับ อันนี้ นะครับ จับเขียดเต็มๆครับ วันนี้ไม่ได้ไปจับแมงจีซอนนะครับ เดินสายจับเขียดเลยครับวันนี้นะครับ พอได้ป่นพอได้อ่อมก็เอาแล้วนะครับ 40-50 ตัวนะครับ ถ้าหมานเด้อนะครับ <laughs> นะครับ เอานั่นไงนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงตัวแรกครับ จัดไป นะครับ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาที่ยังไม่ได้ไถนะครับ ยังไม่มีการเผาฟางเอาหายครับ เดินสะดุดก้อนดิน นะครับ ลงที่นะครับ นี่พลาด พลั้งเพียงแค่เดินสะดุดก้อนดินก็ละสายตาไปนะครับ ก็หาไม่เจอนะครับ อ้าวนะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ จับโชว์เลยจับโชว์เลยเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นสีเหลืองๆนะครับ สายตานะครับ ถ้าเพื่อนๆรีกลับไปดูนะครับ อ่ะทีนี้มาดูไฟแฟลชมั่งนะครับ ไฟแฟลชบางทีมันทำให้สายตามันแดงนะครับ ไม่เหลืองนวลเหลืองเข้มก็แดงนะครับ ตากบตาเขียด นะครับ นี่แหละนะครับ วิถีเกษตรบ้านเรานะครับทำมาหากินแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะย้ายไปตรงที่ ไฟลามทุ่งมานะครับ ตรงที่ไฟลามทุ่งมานะครับ เอานะครับ พอเจอปุ๊บก็กระโดดหนีนะครับไล่ตะครุบกันสนั่นเลยพี่น้องได้บ่น้อได้บ่น้อทันบ่ทันบ่นะครับเอาตามไปตามไป นะครับเอา นั่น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 อ้าว เอาอยู่ทันอยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่แหละนะครับไล่ตะครุบเขียดก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เขียดหนึ่งตัวมีค่ายิ่งนักนะครับ <laughs> นะครับกว่าจะเจอหนึ่งตัวเด้อไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เราจะได้เขียด เยอะสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในถุงเรานะครับ เราวันนี้เราถุงไปนะครับ ไม่ได้ใส่ข้องเด้อ นะครับ นี่นะครับ ถุงก็จะเป็นมุมอยู่2มุมนะครับดังนั้นมันจะไหลไปกองกัน2มุมนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นเขียดโม่นั่นแหละนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ มันได้ เยอะสักแค่ไหนนะครับ น่าจะประมาณ 20-30 ตัวแล้วแหละนะครับ เขาพอได้ป่นพอได้ออมอยู่เด้อนะครับ นี่แหละนะครับ เอานะครับ เดินต่อไปหาไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อได้ต่อ เผื่อมันได้อีกสักนิดนึงนะครับ เผื่อได้ทำกับข้าวอีกสักคาบ2คาบนะครับ พี่น้องนะครับ หากินแบบนี้แหละนะครับ สัตว์เล็กไม่เอาครับ จิ้งหรีดไม่เอาครับ <laughs> ขี้เกียจไล่จับครับ จับเขียดอย่างเดียวครับเพื่อนๆ เอาเจออีกแล้วครับนี่ นะครับ ตรงที่เขาเผาฟางนะครับ ตรงที่เขาเผาฟาง พื้นดินมันจะร้อนนะครับ อากาศมันจะร้อนนะครับ เขาก็จะไม่มีที่หลบซ่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีฟางไปกบ ไม่มีหญ้าไปกบนะครับ เขาก็จะออกมากิน มารับไอหมอกนะครับ ผิวเขาจะแห้ง เขาจะมารับไอหมอก เขาจะมากินไอน้ำนะครับ มากินน้ำนั่นแหละนะครับ ณ ช่วงที่ มีการเผาไฟจุดไฟหรือว่าไฟลามทุ่งมานะครับ เขียดจะเยอะสักนิดนึงนะครับ จะหาง่ายนะครับ ไม่ใช่มันไม่เยอะหรอก ที่อื่นมันก็เยอะ แต่ว่า ตรงที่เขาจุดไฟนะครับ มันจะมองเห็นได้สะดวกกว่านะครับ แล้วก็หาจับแบบนี้แหละนะครับ ณ ช่วงที่จะมีเขียดเยอะนะครับ หนึ่งละใกล้ๆหนองน้ำนะครับ ในแปลงนาที่มีสระน้ำนะครับ มีหญ้าขึ้นเยอะๆ มีฟางเยอะๆนะครับ ณ ช่วงนั้นแหละ นะครับ แถวนั้นแถวบริเวณนั้นนะครับ จะมีเขียดเยอะนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเขามีที่วางไข่ไง นะครับ เขามีที่วางไข่ แล้วก็ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยใช้ยา ไม่ค่อยใช้สารเคมี นะครับ จำพวกยาฆ่าหญ้าก็จะเยอะนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งตัวดูสีสายตาเขาชัดๆนะครับเนี่ย ออกแดงๆเห็นไหม นะครับ นี่ก็คือสายตาของกบของเขียดนะครับ มันสะท้อนแสงมาสีแบบนี้เราก็ตามไปนะครับ ถ้าเขียวๆนะครับ เขียวๆกับพริบนั่นก็คือหยดน้ำค้างหรือว่าอาจจะเป็นตาแมงมุมนะครับ ถ้าเขียวมรกต งามหยดย้อยเลยนะครับ อันนั้นอย่าไปใกล้นะครับ ตางูเด้อนะครับ อย่าไปตะคุบเอานะครับ อันตราย นะครับ เวลาเราจับเขียดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะจับอย่างเดียว นะครับ เราต้องดูว่าจะมีตัวอะไรมาลอยกินเขียดอยู่ไหม มันอาจจะจ้องอยู่ก็ได้นะครับ เราก็ต้องดูก่อนที่เราจะไปจับเขียดนะครับ เอาเจออีกแล้วนะครับ ไกลหน่อย นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละพอได้กินอยู่ได้หละพี่น้อง นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันเหลืองนะครับ เหลืองแล้วมันถึงจะมาแดงนะครับ มันขึ้นอยู่กับมุมองศาแล้วก็ชนิดของแสงไฟด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นบ่ เอ้า นั่นนั่นนั่นหลุดมือครับ ทันไหม ทันไหม นะครับ โอ้ กว่าจะได้นะครับ <laughs> มัวแต่ถ่ายนั่นแหละครับพี่น้อง คากล้องนะครับ <laughs> มันก็เลยกระโดดหนีนะครับ เอานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไป หาไป เก็บไปนะครับ ทีละตัวสองตัวนะครับเพื่อนๆ เอา เจออีกแล้วครับพี่น้อง ซ่อนตัวอยู่ไหน อยู่ไหน เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ จับเอาเลยนะครับ บางตัวเขาก็แคะนะครับ โดนแสงไฟเขาก็จะแคะ ก็จะตื่น ก็จะกลัวนะครับ จะกระโดดหนีนะครับ แต่บางตัวที่เขาคุ้นๆหน่อยเขาจะหมอบลงนะครับ หมอบลงแล้วก็ ถ้าเขาได้หมอบลงเขาจะไม่กระโดดหนีนะครับเพื่อนๆนะครับ จับได้เลยนะครับ เอาไหนมาดูของพี่ๆทีมงานเราที่ไปด้วยกันหน่อยสินะครับ นะครับ มีแต่ผู้มั่นหมานพี่น้อง มีแต่คนได้เยอะๆนะครับ เขามืออาชีพทั้งนั้นนะครับ เราเอาไปกินแหละ เราไม่ได้ไปขายนะครับ เอ้า เรากลับร้านกลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดินทาง
โอ้ คนซ้อนสอง
นะครับ ก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วแหละนะครับ เดินทางกลับนะครับ เพราะว่าดึกกว่านี้มันจะไม่ออกแล้วนะครับ มันจะกลับเข้ารังเข้าที่พักของมันแล้วนะครับ มาถึงร้านเราแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เอาไหนนะครับ เอามาใส่ข้องแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้เยอะไหม ได้เยอะแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ อ้าว กระโดดออกแล้วนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอก เป็นช่องแบ่งปันความรู้ด้านยานยนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ